คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ ได้พัฒนาด้านการเรียนการสอน การวิจัย การบริการวิชาการแก่สังคม การทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม และด้านอื่นๆ ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้เป็นมหาวิทยาลัยราชภัฏของท้องถิ่นที่ก้าวทันโลก และมีศักยภาพด้านบริการการศึกษาในระดับมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับทั้งในระดับท้องถิ่น ภูมิภาค และอาเซียน ปัจจุบันคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ได้ผลิตบัณฑิตใน 9 สาขาวิชา ดังนี้ 1. สาขาวิชานิเทศศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งมั่นในการผลิตบัณฑิตให้มีคุณภาพ ทั้งทางด้านคุณธรรม ความรู้ความสามารถ และทักษะในวิชาชีพนิเทศศาสตร์ เพื่อเข้าไปมีส่วนร่วมในการพัฒนาการสื่อสารของสังคม ทั้งในระดับภูมิภาค และระดับชาติ โดยคำนึงถึงบริบททางวัฒนธรรมที่หลากหลาย ทั้งยังดำรงไว้ซึ่งอัตลักษณ์และวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติ 2. สาขาวิชาภาษาจีน เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นเสริมสร้างทักษะความรู้ด้านภาษาจีน บริการวิชาการด้านการอบรมความรู้ภาษาจีน เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในชุมชน สังคม และประเทศ โดยเป็นสถาบันวิชาการเพื่อพัฒนาภาษาจีน และเป็นหน่วยงานที่มีความร่วมมือทางการศึกษากับประเทศจีน ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลข่าวสาร 3. สาขาวิชาภาษาญี่ปุ่น เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาญี่ปุ่นในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งทางด้านการฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และการแปล มีความเข้าใจในขนบธรรมเนียมประเพณี และวัฒนธรรมญี่ปุ่น ซึ่งจะเป็นพื้นฐานในการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น หรือนำความรู้ความสามารถไปใช้ในการประกอบอาชีพทั้งของทางภาครัฐ และภาคเอกชนได้ ผู้เรียนมีโอกาสที่จะได้เรียนรู้ทั้งภาษาและวัฒนธรรมญี่ปุ่นโดยตรง จากทั้งอาจารย์ชาวไทย และอาจารย์ชาวญี่ปุ่นอีกจำนวนมาก อีกทั้งยังมีโครงการแลกเปลี่ยนนักศึกษาไทยกับมหาวิทยาลัยในประเทศญี่ปุ่น เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้ไปศึกษาด้านภาษาและวัฒนธรรมในประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย 4. สาขาวิชาศิลปะและการออกแบบ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนมีความรู้ ความสามารถ ความชำนาญในการใช้เทคโนโลยี และมีทักษะกระบวนการในการใช้สื่อนวัตกรรม รวมทั้งมีทักษะในการจัดการงานอาชีพ มีคุณธรรม จริยธรรม สามารถดำเนินงานอาชีพของตนได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่เรียนเกี่ยวกับแหล่งบริการสารสนเทศต่างๆ โดยหลักๆที่รวบรวมสารสนเทศไว้มากๆ ได้แก่ ห้องสมุด เพื่อมุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นผู้บริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศในรูปแบบต่างๆ 6. สาขาวิชาพัฒนาชุมชน เป็นสาขาวิชาที่มุ่งสร้างนักพัฒนาชุมชนที่มีความรู้ คู่กับคุณธรรม นำภูมิปัญญาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น และพัฒนาประเทศ 7. สาขาวิชาภาษาไทยเพื่อการสื่อสาร เป็นสาขาวิชาที่มุ่งสร้างบัณฑิตที่มีความสามารถในการใช้ภาษาไทยได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมกับปลูกฝังจิตวิญญาณของบัณฑิต ให้เป็นผู้รักและสืบสานมรดกทางภาษาและวัฒนธรรมไทย มุ่งมั่นพัฒนาบัณฑิตให้มีความรู้ ความเข้าใจ มีทักษะทางภาษาอย่างลุ่มลึก มีความซาบซึ้งและจรรโลงเอกลักษณ์ของชาติ สามารถนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพได้อย่างมีประสิทธิภาพ และมีจริยธรรม 8. สาขาวิชาประวัติศาสตร์ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีความรู้ ความสามารถในการวิเคราะห์และศึกษาค้นคว้าด้วยวิธีการทางประวัติศาสตร์ รู้จักใช้วิชาชีพในการสร้างงานให้เกิดประสิทธิภาพและผลสัมฤทธิ์ บนพื้นฐานของคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรับผิดชอบต่อสังคมและท้องถิ่น 9. สาขาวิชาอังกฤษธุรกิจ เป็นสาขาวิชาที่มุ่งผลิตบัณฑิตให้มีศักยภาพ มีความรู้ความสามารถในด้านภาษาอังกฤษในสายงานธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ มีความสามารถในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ มีวิริยะอุตสาหะ รวมทั้งมีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาอังกฤษประกอบอาชีพในระดับท้องถิ่น ระดับชาติ และระดับนานาชาติได้อย่างมีประสิทธิภาพ และยังดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้อย่างปกติสุข คณะผู้บริหารที่นำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.เอมอร แสนภูวา คณบดีคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ได้บริหารจัดการองค์กรตามหลักการบริหารการจัดการที่ดี และปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง พัฒนาบุคลากร ผลิตบัณฑิตที่มีความรู้ เป็นผู้นำวิชาการด้านมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ ทั้งด้านทฤษฎีและปฏิบัติอย่างมีคุณธรรม จริยธรรม และมีศักยภาพในการแข่งขัน เพื่อนำท้องถิ่นและประเทศสู่สากล ได้บริหารวิชาการแก่ชุมชน ทำนุบำรุงศาสนา ศิลปวัฒนธรรม อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สร้างเครือข่ายความร่วมมือเพื่อยกระดับมาตรฐานการศึกษา จัดการศึกษาให้มีคุณภาพ โดยมีการประกันคุณภาพการศึกษาในทุกระดับ และสนับสนุนการวิจัยเพื่อการพัฒนาการเรียนการสอน คณะ สถาบัน ท้องถิ่น ประเทศ อาเซียนและภูมิภาค ให้มีความสามารถทางการแข่งขันในระดับชาติ และระดับนานาชาติต่อไป